สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัชวีร์ สุนุรัตน์ ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ เก้า วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะ หัวข้อที่ หนึ่ง แรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์และดาวบริวาร ดวงอาทิตย์มีมวลมหาศาล มันจึงมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลคอยดึงดูดดาวเคราะห์ทุกดวงให้อยู่รอบตัวเอง โลกเราก็เช่นกัน มีแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดดวงจันทร์ให้โคจรรอบโลก ตัวอย่างง่ายๆคือ ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง ดวงจันทร์ก็คงหลุดออกไปในอวกาศ และโลกเองก็ไม่สามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ หัวข้อที่สอง ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของโลก โลกมีการเคลื่อนที่สองแบบหลักๆ คือ การหมุนรอบตัวเอง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เกิดกลางวันกลางคืน สอง การโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน ทำให้เกิดฤดูกาล เพราะแกนของโลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา ทำให้ซีกโลกได้รับแสงมากหรือน้อยไม่เท่ากัน ตัวอย่าง ประเทศไทยมีอากาศร้อน หนาว และฝน เนื่องจากการโคจรและการเอียงของโลก หัวข้อที่สาม ปรากฏการณ์ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ ความสัมพันธ์นี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้าเช่น ข้างขึ้นข้างแรม เกิดจากดวงจันทร์สะท้อนแสงอาทิตย์มายังโลก แต่ละตำแหน่งที่มันโคจรทำให้เราเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยว ครึ่งดวง หรือเต็มดวง น้ำขึ้นน้ำลง แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ดึงน้ำบนโลกทำให้เราเห็นระดับน้ำทะเลขึ้นและลงในแต่ละวัน สุริยุปราคาเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ตกถึงโลก ทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์มืดลง จันทรุปราคาเกิดขึ้นเมื่อโลกเคลื่อนที่มาบังดวงจันทร์ ทำให้ดวงจันทร์มืดหรือเข้มแดง หัวข้อที่สี่ เทคโนโลยีอวกาศ ความรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงและการโคจรทำให้มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีมากมาย เช่น ดาวเทียมสื่อสารที่โคจรรอบโลกใช้สำหรับอินเทอร์เน็ตและโทรทัศน์ ดาวเทียม จี พี เอส ใช้ระบุตำแหน่งและนำทาง ยานอวกาศสำรวจ เช่น ยานโคจรรอบดาวอังคาร หรือกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลที่ช่วยค้นหาข้อมูลใหม่ๆของจักรวาล การคาดคะเนภัยพิบัติ เช่น ดาวเทียมพยากรณ์อากาศที่ช่วยเตือนภัยพายุ สรุปท้ายบท ระบบสุริยะอยู่ได้เพราะแรงโน้มถ่วง การหมุนและโคจรของโลกทำให้เกิดวันคืนและฤดูกาล ปฏิสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ทำให้เกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ความรู้ทั้งหมดนี้ช่วยให้มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ